สวัสดีครับน้องๆ น้องๆ รู้ไหมครับว่าในแต่ละบุคคลนั้นมีความแตกต่างทางด้านร่างกาย หน้าตา ทรงผม รวมทั้งความคิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นความแตกต่างเหล่านี้จึงเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าน้องเอาความแตกต่างเหล่านี้ไปล้อเลียนทางคำพูด ก็อาจจะกลายเป็นการรังแกทางคำพูดได้นะครับ ซึ่งเป็นการสื่อสารที่เราไม่ควรไปสื่อสารกับผู้อื่นเลย เพราะว่าจะทำให้เพื่อนนั้นเศร้าหรือเสียใจได้ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ตู้จะพาน้องๆนะครับ ไปดูเหตุการณ์การรังแกทางคำพูด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามพร้อมพี่ตู้เลยครับ
เราชื่อต้น อายุ 11 ปี เรียนอยู่ชั้นป .5 เป็นเพื่อนตัวเล็กที่แสนใจดี เป็นคนอัธยาศัยดี ชอบการเล่าเรื่องเป็นที่สุด สวัสดีทุกคน อรุณสวัสดิ์
สวัสดีต้น
สวัสดีลูกหิน สวัสดีนานะ
สวัสดีต้น
สวัสดีต้น
เป็นไงบ้างต้น ได้ดูตอนเมื่อวานเป้าอ่ะ สุดยอดมากเลยนะ
ได้ดูสิ สุดยอดเลย สนุกมากๆ
วันนี้เรามาฝึกเล่าเรื่องกันนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเล่าเรื่องในหัวข้อวันหยุดของฉันกัน ใครจะอาสาเริ่มก่อนไหมคะ เชิญเลย
คุณครูให้เล่าเรื่องด้วยอ่ะ น่าสนุกดีนะ ของถนัดของต้นซะด้วย ต้นออกไปเล่าคนแรกเลยสิ
ผมขอเริ่มคนแรกนะครับครู เมื่อวันก่อนผมไปเที่ยวห่างกับคุณพ่อคุณแม่มาครับ
<laughs>
อ่ะ
ห่างอะไรกัน <laughs>
ใช่ใช่ <laughs> ต้นพูดผิดแล้ว ห้างหรือเปล่า ไม่ใช่ห่าง
ไปเที่ยวห่าง
เราแค่พูดผิดไปนิดเดียวเอง ไม่เห็นต้องหัวเราะกันเลย
อืแบบนี้ไม่สนุกเลยอะต้น
ปวดท้องจัง เข้าห้องน้ำก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันต้นที่พูดผิดตอนเล่าเรื่องนี่ ไปล้อเล่นสนุกสนุกหน่อยดีกว่า
อ้าว ดูนั่นสิ นั่นมันต้น คนที่พูดผิดตอนที่เล่าเรื่องนี่นา
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ไม่ต้องมาคุยกับเราเลย ไม่อยากคุยกับคนพูดผิด
นั่นดิ ตัวก็เตี้ยแถมยังใส่แว่นอีก <laughs> สีตาอ่ะ ดูดิ ไปดีกว่า อย่าไปคุยด้วยเลย
อ้าว มาว่าเราทำไมเนี่ย เราไปทำอะไรให้
มาเล่นอะไรสนุกสนุกกันหน่อยดีกว่า เห็นคนที่พูดผิดเมื่อเช้าไหม ลองเข้าไปล้อสิ สนุกแน่นอน อ้าว นี่มันต้นเด็กสี่ตาที่พูดผิดนี่นา
สวัสดี เรียกเราต้นอย่างเดียวดีกว่านะ เราแค่ใส่แว่นเองอะไม่ได้มีสีตาสักหน่อย
ไม่เรียกสีตาก็ได้ เรียกเจ้าห่างแทนได้ไหม ฮ่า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 
เห็นด้วยเห็นด้วย แล้วดูดิ ตาตีเหมือนไม่ลืมตาเลยอะตื่นหรือยังเนี่ยเจ้าห่าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เห็นจะต้องว่ากันขนาดนี้เลย
ดูนั่นสินานะ ต้นกำลังโดนแกล้งอยู่นี่
สงสารต้นจังเลย พวกนั้นพูดแรงเกินไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
<laughs> ไงต้น พรุ่งนี้ไปเที่ยวห่างกันเปล่า
ทำไมต้องมาล้อเราด้วยนะ
เมื่อกี้พวกเราไปสืบมา เห็นว่าพ่อนายอ่ะชื่อสมชายใช่ไหม
อ่า อืม
ท่าทางอย่างนี้ใช่แน่เลย
สมชาย สมชาย สมชาย
ล้อเราไม่พอยังล้อชื่อพ่อเราด้วยเหรอ
นั่นต้นนี่นา เกิดอะไรขึ้นหรอ
นั่นน่ะสิ ต้นเป็นอะไรหรือเปล่านะ
แบบนี้ไม่สนุกเลยอะทำไมเราต้องโดนล้อด้วย
หืมหืม เราแค่พูดผิดไปนิดเดียวเอง ทำไมทุกคนต้องล้อเราขนาดนี้ด้วย หืมหืม หืม
สวัสดีต้น
สวัสดี
ต้นต้นมานั่งกินข้าวด้วยกันไหม
ไม่เป็นไร เราขอไปนั่งคนเดียวดีกว่า
ลูกหิน ต้นเป็นอะไรน่ะ เราชักเริ่มเป็นห่วงแล้ว ดูไม่สดชื่นเลย แถมดูซึมๆยังไงก็ไม่รู้
นั่นสิ เราไปนั่งเป็นเพื่อนต้นดีกว่า
เราว่านะลูกหินนะ ต้นต้องเสียใจจากการที่เพื่อนถูกล้อแน่ๆเลย เราต้องรีบไปช่วยต้นแล้วล่ะ
ต้น นายดูไม่สดชื่นเลยนะ ไม่เหมือนต้นคนเดิมเลย เป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกพวกเราได้นะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะต้น ถ้าเป็นเรื่องที่ต้นถูกเพื่อนล้อ ต้นไม่ต้องเสียใจไปนะ มาเล่นกับพวกเราดีกว่า พวกเราไม่ล้อต้นแน่นอน
ต้น ถึงแม้ว่าต้นจะถูกเพื่อนคนอื่นๆล้อเรื่องลักษณะที่แตกต่างของต้น แต่อย่าลืมสิว่าคนเรามีความแตกต่างและหลากหลายกันอยู่แล้วนะ เพราะงั้นแล้วต้นน่ะไม่ควรจะถูกล้อแบบนี้เลย ต้นไม่ใช่คนผิดซะหน่อย จริงไหม
ใช่แล้วล่ะต้น ต้นไม่ควรที่จะถูกเพื่อนๆล้อแบบนี้นะ พวกเราเข้าใจและจะไม่ล้อต้นแน่นอน
ขอบคุณมากเลยนะทุกคน
แล้วตกลงเกิดอะไรขึ้นน่ะต้น บอกพวกเราได้นะ
เราเสียใจมาก เพราะเราถูกเพื่อนล้อรูปร่างเป็นประจำ เราไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว
ลูกหิน นานะ เราต้องช่วยต้นนะ เราว่าเรื่องนี้เราคงต้องขอความช่วยเหลือจากคุณครูแล้วล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะต้น เดี๋ยวพวกเราจะไปบอกคุณครูให้เอง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
คุณครูครับ พวกเรามีเรื่องจะบอกคุณครูครับ
ว่าไงลูกหิน มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ต้นโดนเพื่อนล้อครับครู ตอนนี้ต้นเสียใจมากเลยครับครู คุณครูช่วยต้นหน่อยนะครับ
พวกเรารู้ไหมว่าวันนี้ครูเรียกพวกเรามาเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับครู พวกเราทำการบ้านผิดเหรอครับ
นั่นสิครับคุณครู
ไม่ใช่จ้ะ ครูรู้มาว่าพวกเราไปล้อต้นใช่ไหม
ก็ผมเห็นว่าเขาแปลกกว่าเพื่อนนะครับ ก็ล้อกันเล่นสนุกสนุกเอง
แม้ว่าพวกเราจะมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน แต่พวกเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ และพวกเราก็ไม่ควรรังแกผู้อื่น เพียงเพราะความแตกต่างเหล่านั้นนะ
ใช่แล้วจ้ะน้องเข้าใจ ถ้าหากเราพูดคุยกันดีๆ เราทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ความแตกต่างของเราไม่ใช่สิ่งที่ควรเอามารังแกกันนะจ๊ะ
ครับครู เข้าใจแล้วครับ
ครั้งหน้าเราเล่นอะไรสนุกสนุกไม่ต้องล้อเพื่อนดีกว่า
ครูว่าเราควรไปขอโทษต้นดีกว่านะ ป่ะ เดี๋ยวครูพาไป
ครับคุณครู พวกเราขอโทษนะต้น
ไม่เป็นไรนะทุกคน เรายกโทษให้ คราวหน้ามาเล่นกันดีๆ ดีกว่านะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ ต้นเกือบจะแย่แล้ว ดีนะครับที่ลูกหินแล้วก็นานะเข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะครับ อย่างที่คุณครูบอกนะครับ ความหลากหลายของแต่ละคนไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหรือที่จะเอามารังแกกันนะครับ น้องๆครับ ถ้าน้องๆเจอเหตุการณ์แบบต้น น้องๆควรจะทำอย่างไรดีครับ น้องๆทุกคนนะครับสามารถเป็นที่ปรึกษาและเป็นผู้ช่วยให้กับคุณครูได้นะครับ ซึ่งถ้าน้องๆเห็นเหตุการณ์การรังแกที่เกิดขึ้นในโรงเรียน น้องๆจะต้องรีบไปแจ้งคุณครูนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนที่ถูกรังแก หรือเป็นผู้ช่วยให้กับคุณครู ด้วยการสอดส่องการรังแกที่เกิดขึ้นในโรงเรียน แล้วนำสถานการณ์การรังแกที่เกิดขึ้น ไปบอกเล่าให้กับคุณครูได้ทราบ เพื่อหาทางหยุดการรังแกต่อไป โดยที่น้องๆนะครับสามารถทำได้ด้วยวิธีการดังนี้นะครับ 1. น้องๆจะต้องมีความจริงใจแล้วก็เจตนาที่ดีในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนนะครับ โดยที่เราจะต้องพาเพื่อนนะครับออกจากการรังแก แล้วทำให้เขานะครับกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนั่นเอง อันที่2นะครับน้องๆจะต้องใช้คำพูดที่สุภาพและเป็นมิตรนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนไว้ใจเรา แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับเราได้ฟังนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับน้องๆจะต้องมีความอดทนแล้วก็ตั้งใจนะครับในขณะที่เพื่อนๆนะครับได้เล่าเรื่องราวให้เราฟัง แล้วเราจะต้องเก็บข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเพื่อที่จะไปบอกคุณครู เพื่อให้คุณครูหาแนวทางในการแก้ไขหรือว่าหาทางออกนั่นเองครับ และอันสุดท้ายนะครับน้องๆจะต้องให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็ปลอบใจเพื่อนนะครับ โดยที่เราจะต้องแสดงให้เห็นว่าเรานั้นพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเพื่อนเสมอครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สิ่งที่พี่ตู้ได้บอกไป เอาละครับน้องๆพี่ตู้ก็มีคำถามชวนคิดนะครับมาให้น้องๆได้ลองคิดกันดูนะครับคำถามก็คือคำพูดหรือว่าการพูดที่ดีนั้นควรเป็นอย่างไรครับ เอาละครับน้องๆถึงแม้ว่าการรังแกทางคำพูดนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสังเกตเห็นนะครับแต่ก็มีผลร้ายแรงนะครับเช่นเดียวกันกับการรังแกอื่นๆนะครับสรุปนะครับน้องๆทุกคนนะครับสามารถที่จะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่จะยุติการรังแกไม่ให้เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งถ้าน้องๆเห็นเหตุการณ์การรังแกที่เกิดขึ้นในโรงเรียนน้องๆจะต้องรีบไปแจ้งคุณครูนะครับเพื่อหาทางหยุดการรังแกต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะเข้มข้นแค่ไหนน้องๆอย่าลืมติดตามกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้พี่ตู้ขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย